เอาแล้วนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งกันในเกม Bleach Brave Souls นะครับ อ่า วันนี้เราจะมารีวิว ฮิสึกายะ โทชิโร่ เวอร์ชั่นเกิดใหม่นะครับ เป็นตัวละครสงครามเลือดพันปีนะครับผม ซึ่งเกิดใหม่ในชุดล่าสุดเลยนะครับ มาพร้อมกับ เนมุกับมายุรินะครับ อ่า เป็นเวอร์ชั่นซอมบี้นะครับ โดนพลังของควินซี่นะครับผม อ่า เราจะมาดูกันนะครับว่าหลังเกิดใหม่เขาจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเพิ่มมามั่งนะครับ หรือเขาจะเก่งแค่ไหนนะครับผม อ่า นี่นะครับ อ่า เหมือนเป็นการ spoil อนิเมะนะครับ ช่วงนี้ สงครามเลือดพันปีก็มาเป็นกระแสนะครับสำหรับ Bleach นะครับผม อ่า เรามาดูความสามารถของเขากันเลยนะครับ อ่านะครับ ตัวละครของเขานะครับ จะมาในสังกัดยมทูตหัวหน้าหน่วยนะครับ มาในเวอร์ชั่นสีส้มนะครับ เป็นผู้สังหารอารันคานะครับ อ่า ลิงก์ของเขานะครับ ลิงก์เดิมของเขาลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ส่วนลิงก์ที่เพิ่มมานะครับ คือ อะไรเนี่ย อ๋อ เมื่อเลือดเต็มนะครับ จะโจมตีแรงขึ้นบวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เป็นลิงก์ที่ดีพอสมควรนะครับ ในมุมมองนะครับ ลด cooldown กับเลือดเต็มนะครับ โจมตีแรงขึ้นนะครับ เป็นสายโจมตี เอส พี นะครับ เอส พี หลังเกิดใหม่ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบหก หน่วยนะครับ อ่า เรามาดูความสามารถของเขากันนะครับ ท่าโจมตีของเขาคือสีแดงนะครับ skill สองจะติดอ่อนแรงนะครับ ส่วน skill ที่เหลือ จะเป็นติดแช่แข็งนะครับ ถ้าไม่ตายติดแช่แข็ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า นี่ครับ เพิ่ม skill passive มานะครับ เพิ่มขอบเขตถ้าโจมตีแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือการใช้ skill นะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ จะกว้างขึ้นนะครับ อ่า ability ก็ โจมตีปกติกับ skill บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าไม่ตายเพิ่ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นี่เพิ่มขอบเขตมีแล้วนะครับ เพิ่มฮิต ถ้าโจมตีแรงบวกหนึ่งนะครับ เมื่อศัตรูติด แช่แข็งหรือติดอ่อนแรงนะครับ จะติดเพิ่มอีกห้าวินาทีนะครับ มี super armor แล้วก็จำนวนหลบฉุกเฉินนะครับ อ่า สุดท้ายนี่ดีนะครับ เมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติที่ได้จากเรานะครับ จะบวกความแรง skill เพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่า ถือว่าดีนะครับ เกิดใหม่ถือว่าดูดีมากเลยนะครับผมอ่าโมเดลเขานะครับ อ่า นี่ครับ ดูภาพ art กันสักหน่อยครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นเหมือนโดนควินซี่ควบคุมนะครับ กลายเป็นซอมบี้นะครับ ผมไม่ได้ติดตามขนาดนั้นนะครับ แต่รู้ว่าเป็นนี้นะครับ อ่ะ เราจะไปดูคัมภีร์และของที่แนะนำกันเลยนะครับ ไปกันเลยครับ อ่า แน่นอนนะครับ เขาเป็นตัวสายโจมตี เอช พี นะครับ เราก็ต้องคัมภีร์สีม่วงเขานะครับ สีม่วงคือ เอช พี นะครับ เพิ่มเพิ่มความแรงนะครับ เอาเป็น critical นะครับ เอฟ ซี เอส นะครับ ให้เขาไปนะครับ อ่า จะเพิ่มความแรงขึ้นไปอีกนะครับ นี่นะครับ มาดูอุปกรณ์ที่แนะนำนะครับ อุปกรณ์แนะนำนะครับ ของบวก เอช พี ทั่วไปนะครับ หมวกล่าสัตว์ แล้วก็อันนี้ครับ ลูกบอลแม่เหล็กนะครับ แล้วก็ตาลองหัวหน้านะครับ อ่า ออฟลองแนะนำให้เอาเป็นบวก เอช พี นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า พยายามสุ่มกันให้ได้นะครับ ส่วนลิงก์นะครับ ผมเอาเป็นลิงก์เกิดใหม่นะครับ เป็นไอเซนเกิดใหม่ แล้วก็นี่ครับ ซันเงสึ แล้วก็เนลนะครับ นี่นะครับ เป็นลด cooldown กับเลือดเต็มนะครับ ซันเงสึกับไอเซนนะครับ ส่วนเนลนะครับ จะเป็นลด cooldown กับความเสียหายถ้าโจมตีแรงนะครับ อ่า ต้องเข้าใจนะครับว่าลิงก์เกิดใหม่จะเป็นลิงก์ที่ไม่สุดสักไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนป้าโนฮานะนะครับ อ่า อันนี้ไม่ได้ทำน้ำหอมนะครับ อาจจะไปแค่หยาดน้ำกับ น้ำหอมเล็กให้ดูนะครับ เพื่อเป็นการโชว์ skill ให้ดูเฉยๆนะครับ อ่า อ่า แล้วก็มาอยู่ในดันน้ำหอมเล็กกันแล้วนะครับ นะครับ โจมตีปกตินะครับ นะครับ กว้างขึ้นกว่าเดิมกันนะครับ อ่า ติดแช่แข็ง อ่า ตีแรงขึ้นนะครับ นะครับ นะครับ อ่า มาดู skill หนึ่งกันนะครับ ไม่ชัดอ่ะ โอเคนะครับ skill หนึ่งนะครับ อ่า กว้างอยู่นะครับ อีกทีนะครับ skill หนึ่งครับ นะครับ skill สองครับ โอ้โห ชอบแอนิเมชันนะครับ สวยนะครับ แล้วก็กว้างด้วยนะครับ เหมือนจะไกลกว่าที่ตาเห็นหรือเปล่า นะครับ มา ตายเกือบหมดนะครับ มา นี่ครับ skill สามนะครับ นี่ครับ เก็บเลือดนะครับ อ่า skill สามเหมือนจะไปทางด้านหน้านะครับ ไม่แน่ใจนะครับ อ่า เดี๋ยวพี่โดดหลบด้วย นะครับ อ่า ถือว่าเกิดใหม่มาแล้วดูดีนะครับ โอเคถือว่าดูดีพอสมควรนะครับ อ่า skill สามนะครับ อืม น้ำหอมเล็กมันง่ายนะครับ อืม อืม จำ skill ไม่ได้นะฮะ แป๊บนะฮะ โอเคครับอืม คนดูคงดูไม่ถึงขนาดนี้นะครับ ก็ บ่นอะไรไปเรื่อยได้นะครับ ทำให้ตายนะครับทำให้ตาย นะครับ เป็นบางไคของเขานะครับ
大グレン氷丸。
นะครับ น้ำแข็งก็จะกลายเป็นสีดำๆนะครับ ยังไงพวกคุณก็นี่อีกทีนะครับ ทำคลิปสั้นคลิปยาวก็ไม่มีคนดูกันนะครับ ดูกันนิดเดียวนะครับ พอเห็นคลิปน่าสนใจก็นั่นกันนะครับ ฮะนะครับ อ่า นะครับ
邪魔はさせねえ。
เอาแล้วนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิวฮิสึกายะโทชิโร่นะครับ ในเวอร์ชั่นสงครามเลือดพันปีซอมบี้นะครับ อ่า ตอนนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่าในอนิเมะมัน ไปถึงไหนแล้วนะครับ อาจจะออกมาแล้วก็ได้ อาจจะเป็นการ spoil ก็ได้นะครับ ว่า ฮิสึกายะจะอันนี้นี่นะอะไรอย่างนี้ แล้วแต่จะคิดนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นการเกิดใหม่ที่ดูดีนะครับ อ่า ไปเรื่องอนิเมะซะเยอะแล้ว อ่า เกิดใหม่ที่ดูดีนะครับ เพิ่มความเสียหาย skill เพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวก เอช พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีลิงก์ที่สองคือเลือดเต็มบวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความแรง skill แล้วก็ passive ที่เพิ่มมาก็ อะไรนะ เพิ่มขอบเขตท่าโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่า โอเคพอสมควรนะครับ อ่า เหมาะกับการใช้เล่นได้นะครับ สำหรับตัวเก่าๆอาจจะมาเป็นลิงก์ทางเลือก เป็น ลิงก์ธรรมดานะครับ อาจจะไม่ค่อยได้ใช้งานจริงนะครับ ครับ ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ ชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อ่า สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม